นี่ เวลากินเข้าไปนี่ครับ สวัสดีครับพบกับผมในช่องการเกษตรนะครับวันนี้ ผมก็จะพามาเก็บมูลไส้เดือนกันนะครับผม วิธีแยกมูลไส้เดือนนะครับออกจากไส้เดือนนะครับก็จะมีอยู่หลายวิธีนะครับ เช่นวิธีการร่อนนะครับผม นี่นะครับอุปกรณ์ในการร่อนนะครับ นี่นะครับ ก็จะร่อน ใส่ตรงนี้นะครับผม ทีนี้มันร่อนไม่ได้นะครับเพราะว่าตะแกรงรูมันเล็ก เราก็จะใช้วิธีต่อไปก็คือ การ หยิบใส่เลยนะครับผม การโกยนะครับเรียกว่าโกยนะครับ นี่นะครับ ดูครับ ไส้เดือนเขาก็จะกินมูลช้างเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราก็จะได้ปุ๋ยนะครับ นี่นะครับ ใส่เข้าไป โอ้โห นี่นะครับไส้เดือนครับ โอเค อันนี้ก็กินยังไม่หมดดีนะครับผมเหลืออีกนิดนึงนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยว ก็เทเลยนะครับ นี่นะครับผมส่วนตัวออกของไส้เดือนนะครับเราก็จะแยก ใส่กับมูลช้างอันใหม่นะครับ เพื่อให้เขาผลิตปุ๋ยต่อไปนะครับผม นะ นี่นะครับใส่ไปลงไปเลย มันก็จะมุดลงไปนะครับ เราก็จะใส่มูลของเขากลับไปคืนนิดนึงนะครับเพื่อให้เขา ได้กินนะครับ เพื่อที่จะให้เขาไม่หนีออกนะครับ ได้แล้วครับ อันนี้เรียกว่าแมงกะชอนนะครับผม ไปคั่วครับเลย อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ ทีนี้นะครับเราก็จะเอากระดาษหนังสือพิมพ์นะครับ ปิดไว้ด้านบนนะครับ นี่ เพื่อป้องกัน ไม่ให้ มูลของไส้เดือนของเราแห้งนะครับ ไม่ให้อาหารไส้เดือนของเราแห้งนะครับ นี่ การปิดนี้ป้องกันความชื้นนะครับ ป้องกันพวกศัตรูของไส้เดือนนะครับผม เช่นพวกหนูพวกอะไรนะครับ พวกจิ้งเหลนพวกอะไรครับผม นี่นะครับ ทีนี้เราก็จะเอาไว้ในร่มนะครับผม สำหรับมูลไส้เดือนที่ได้มานะครับเราก็จะเอามาผึ่งนะครับผม ผึ่งในที่ร่มนะครับ ไม่ต้องผึ่งในแดดนะครับผม ให้แห้งพอหมาดๆนะครับ อันนี้ก็คือ watercress ของเรานะครับ นี่ ที่เราได้ใส่ปุ๋ย มูลช้างเข้าไปนะครับ ก็จะ นี่นะครับเจริญเติบโตดีมากนะครับ วิธีการใส่ก็คือนะครับ วิธีการใส่เราก็จะโรยด้านบนเลยนะครับ นี่นะครับโรยไปเลยนะครับ นี่นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ข้อดีของการใส่ปุ๋ย มูลไส้เดือนนะครับ ก็คือจะทำให้ใบนี้กรอบนะครับ ใบนี้อ่อนนะครับ เวลากินเข้าไปนะครับ ก็จะกรอบนะครับ นี่ โอเคครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผม ฝากกดไลค์กด Subscribe ในช่องการเกษตรด้วยนะครับ สวัสดีครับผม